สวัสดีค่ะเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะบ่ได้พ้อกันโดนเด้อพี่น้องเด้อเอาหูดซิบก่อนเนาะค่ะ <laughs> พี่น้องมื้อนี้สิพามากินข้าวค่ะ พี่น้องตำบักหุ่งถ่าข่อยก่อนเด้อเดี๋ยวไปเอาตำบักหุ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มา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 พี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างเด้อค่ะเด้อมื้อนี้นะคะเนาะอุ้ยตายตาย <laughs> ข่อยตำโต๊ะข่อยก็เอาเนี่ยมาห้องเด้อพี่น้อง มาเบิ่งค่ะข่อยกินข้าวกับหยังค่ะพี่น้องเงือดหลายได้วิวเก่าล่ะพี่น้องห้องครัวเนาะค่ะเนาะ อันเดี๋ยวปิดก่อนนะคะเนาะเห็นข่อยบ่พี่น้องมาเด้อค่ะเด้อตำบักหุ่งสิหลุดเนาะค่ะเนาะเงือดหลายเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อตำโอ้ยตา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 ย เนาะค่ะเนาะอันมีตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเป็นตากินบ่คะปิ้งปลาคอแดดเดียวเด้อพี่น้องผักแก้มเฮาก็สิมีผักอัน อีหยังคะนี่แหมคะ มีผักเกษตร มีถั่ว มีบักเขียหำลิงเนาะค่ะเนาะ <laughs> พี่น้อง บักเขียหำลิงเนาะค่ะเนาะเงือดหลายเด้อค่ะเด้อตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะใส่บักกอกนะคะเนาะบักเขือคืนเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็อันปลาคอแดดเดียวเนาะพี่น้องเนาะ อันมีผักอันนี้แหมพี่น้อง ผักอีหยังคะนี่ บอกนั่นแน่ค่ะผักหยังคะ ผักอันนี้ ผักพายใหญ่ติค่ะผักขั้นจองโอ้ยข่อยก็เงือดไหล <laughs> ข่อยลืมซื้อผักเนาะค่ะเนาะ มามาบ่เว้าหลายเด้อค่ะ พี่น้อง เห็นข่อยบ่คะเห็นบ่ มันต้องยับออกอีกเนาะพี่น้องเนาะตั้งกล้องไกลแน่เด้อพี่น้องเด้อกะอันมาค่ะมากินน้ำกันบ่เว้าหลายเด้อค่ะเด้อตำบักหุ่งแซ่บแซ่บพี่น้องเนาะค่ะเนาะมามามากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้กะอันกินคือเก่าแหละค่ะ พามากินตำบักหุ่งเนาะค่ะหิวข้าวเด้อพี่น้องเด้อนั่นก็สิ ปิ้งปลาคอแดดเดียวพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาสวดๆน้ำกัน ปลาคอบ้านเฮากับตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อตำบักหุ่งก็ แซ่บแซ่บค่ะมามาฝากให้เบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเปิดไว้ให้แหน่เด้อ <laughs> เปิดไว้ให้นั่นแหน่เด้อพี่น้อง เอามาว่าหลาย อืม ลืมเอาเส้น แซ่บ ผักขั้นจองเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ บักเขียหำลิง มามามาพี่น้อง ปิ้งปลาค่อแดดเดียว แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ บักเขือหำนิ่ง ผักเกษตรอ่อนเนาะค่ะเนาะ กินบ่เป็นตาแซ่บก็แซ่บนำข่อยเลยเด้อพี่น้อง <laughs> ก็เงือดหลาย แซ่บ ตำบักหุ่ง แซ่บแซ่บแซ่บ คันกินเผ็ดแน่ก็ขี้มูกขี้ตาไหลคือเก่าล่ะพี่น้อง <coughs> คนผู้เก่าเนาะ มักบ่มักก็เบิ่งคือเก่าล่ะเนาะพี่น้องเปิดไว้เด้อ เปิดข่อยไว้ ให้ข่อยเว้าผู้เดียว <laughs> แซ่บหลายตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะ เขือหำลิง บ่ได้กินโดนพี่น้อง ใส่บักกอกนำ ซื้อมาแต่โดนเหรอบักหุ่ง พี่น้อง หมดเวลาแล้ว ขอกินข้าวให้ได้อิ่มอยู่ สั่นตัว หมดเวลาให้จากหรอกพี่น้อง ไปก่อนเด้อค่ะ <laughs> กินข้าวบ่อิ่มจักเที่ยเนาะค่ะเนาะหมดเวลาก่อนค่ะพี่น้อง ค่ะฝากเนี่ยนะคะเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะเด้อนั่นสิกินต่อเด้อพี่น้องข่อยกินข้าวกันได้อิ่มเด้อ <laughs> เวลาก็หมดแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปก่อนเด้อจ้าหวัดดีจ้าพี่น้อง